ทักทายพี่น้องตอนสายๆครับ มื้อนี้กะวันที่ 9 นะครับเนาะ เดือนพฤศจิกา ลมหนาวก็มาได้หลายมื้อละพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันกับผมครับ ลาบงัวครับ กับลาบสุกครับ กับทอดหนังไก่ อาหารอีสานบ้านเฮาล่ะครับ นี่แหละเขาว่า กินแนวแดงๆนี่มันจะมีแฮงในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานล่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินข้าวนำผมครับ กินข้าวช่วงคาบเส้นคาบดอกนะครับเนาะ จะเช้าก็บ่แม่นเช้า จะสวยก็บ่แม่นสวย คิดซะว่ากินข้าวเที่ยงล่ะพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน บรรยากาศก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ ใกล้สิพอเกี่ยวละ ที่จริงข้าวก็พอเกี่ยวอีกอะล่ะครับ แต่ว่ากะในบ้านก็มีงานนะครับเนาะ เป็นกฐินสามัคคีของวัดป่าล่ะครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ มื้ออื่นก็มื้อทอดล่ะพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็มื้อทอดบุญกฐินสามัคคีวัดสะพังทองล่ะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ชาวบ้านรวมกับครอบครัวของผมก็บ่ทันได้สามารถที่จะเกี่ยวข้าวได้ครับ บุญข้าวมันก็เหลืองหมดแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็รอให้บุญเพิ่นแล้วล่ะครับ มื้ออื่นก็ไปทอดล่ะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อรวมนะครับเนาะ เป็นกฐินสามัคคี จักหน่อยช่วงบ่ายๆเพิ่นก็จะแห่กันล่ะครับ แห่กฐินสามัคคีเพื่อจะไปวัดสะพังทองล่ะครับ แต่ว่าผมก็ได้มาดูแลในจุดนี้แหละครับ ก็ให้ครอบครัวไปอีกในจุดหนึ่งแหละครับ ให้ครอบครัวไปเอาบุญเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บริจาคแต่ละครอบครัวครับ ตามกำลังศรัทธา เพิ่นก็บริจาคไปแล้วครับ ก็เหลือแต่การแห่ต้นดอกเงินแหละครับ กฐินสามัคคีไปโฮมกัน ไปร่วมกันอยู่วัดสะพังทองแหละครับ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับผม เทิงกะค่าดูแลในจุดนี้แหละครับ ครับ ก็ให้หัวอาหาร ให้ปลา ให้ไก่ ให้กบครับ เพิ่งจะแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้มากินข้าวนี่แหละครับ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเนาะครับเนาะ ของสายๆจักหน่อย ก้อยนะครับเนาะ ผมบ่มักฟักพี่น้อง ก็เลยซอยเอาพี่น้อง มาเด้อ มากินลาบงัวนำกันพี่น้อง